สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแชร์พวงหรีดโทนสีม่วงนะคะ เพื่อนๆม่วงขาวก็จะเป็นทรงกลมนะคะ ใครที่มองหา ไอเดียนะคะในการจัดพวงหรีดทรงกลมโทนสีม่วงนะคะ ก็มารับชมกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับพวงหรีดสีม่วงของเรานะคะ ตอนนี้ก็จัดเสร็จเรียบร้อย ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมีดอกสีขาวนะคะ ก็สามารถนำมา ใส่กับสีต่างๆได้นะคะ อันนี้สีม่วงของเราก็ สลับกับสีขาวก็ออกมาได้สวยงามนะคะ ก็แล้วแต่จะนำไปดัดแปลงนะคะ รวมถึงตรงโน้นก็เป็นสีชมพู นี่เลยค่ะ ม่วงขาวสวยงาม ใครที่สนใจนะคะ อันนี้ก็สีม่วงเป็นดอกชบานะคะ ส่วนสีขาวก็เป็นดอกลิลลี่ค่ะเพื่อน สนใจก็แคปดอกแคปสีส่งเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เมื่อกี้แบตเหลือน้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้ดูตอนที่จัด สลับกับสีขาวเนาะ ก็สามารถดูแล้วก็ทำตามได้นะคะ ยังไงดูแล้วเพลินๆก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ